สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok Begins ทุกคนนะ วันนี้ เราจะมาแนะนำนะครับ ข้อมูลง่ายๆนะ ในการเก็บเลเวลของตัวละครนะครับ นั่นก็คือการเก็บ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะ เก็บอย่างไรให้ได้รวดเร็วเก็บอย่างไรให้เลเวลอัพเร็วนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามดูพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไป ดูรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับการเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือตัว Stamina นะครับ ตรงนี้นะ Stamina ตรงนี้นะครับจะทำการรีเซ็ตทุกวันนะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะ ก็คือเวลาบ่ายสามโมงนะครับ หรือ สิบห้านาฬิกานั่นเองนะครับ ก็จะได้รับเอ่อ stamina หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน หน่วย แล้วก็สามารถสะสมได้สูงสุด สามพัน หน่วยต่อสัปดาห์นะครับ ส่วน raid bonus เนี่ย raid bonus ก็จะได้รับทุกวันนะครับ วันละ สี่ร้อย นะครับ ตามเวลารีเซ็ตนะครับ โดยค่าของ raid bonus เนี่ย ความพิเศษของมันก็คือ จะได้ best และ Job อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับ ตรงนี้ ถือว่า ข้อดีของมันนะครับทำให้ ตัวละครเราเนี่ยเวลาฟาร์ม monster เนี่ย ทำให้ได้ อี เอ็กซ์ พี สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราก็ มาเริ่มกันเลยนะครับกับวิธีการเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับที่รวดเร็วนะเพื่ออัพระดับเลเวลของตัวละครนะครับ ลำดับแรกนะครับกับการเก็บ อี เอ็กซ์ พี ที่รวดเร็วนะครับ หลังจากที่เรา นะครับ ได้ stamina มาแล้วนะครับ ตามเวลาของเซิร์ฟเวอร์ที่ทำการรีเซ็ตนะครับ เราก็ได้เวลาฟาร์มแล้วนะ การฟาร์ม monster นั้นนะครับ ก็จะแนะนำว่า นะ ให้ดู monster นะครับที่ ระดับเลเวล ห่างจากตัวละครเรานะครับ ห้าถึงสิบ เลเวลนะครับ โดยเราสามารถตรวจสอบระดับเลเวล monster ได้จาก Adventure Index นะครับ ในส่วนของ Monster Index ตรงนี้นะครับ ก็จะมี เลเวลของ Monster บอกอยู่นะ เราก็ดูที่ตัวละครเราสมมติตัวละครเรา แปดสิบ นะครับ ระดับ Monster ที่เราจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นนะ ก็จะอยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ ถึง เก้าสิบ นะครับ เราก็ดู monster เหล่านี้นะครับ ว่าตัวไหนอยู่ที่ระดับเลเวลแปดสิบห้าถึงเก้าสิบ นะครับ นอกจากดูระดับเลเวลแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องบอกก็คือ อุปกรณ์สวมใส่ของเราแล้วก็ damage ที่เราทำได้นะครับ ยิ่ง damage เราสูงเท่าไหร่ ก็จะทำให้กำจัด monster ได้เร็วขึ้นนะครับ และจะได้ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นกว่าเดิมนะสำหรับการฟาร์มนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับดูระดับเลเวล monster นะครับ ห่างจากเรา ห้าถึงสิบ เลเวลนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับนะ แต่ว่าตามปกติเนี่ย ผมก็จะบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับ ปกติผมก็จะไม่รีบนะครับ ไม่รีบฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ฟาร์มเพื่อเก็บเลเวลอย่างเร็วนะครับ ให้เลเวลสูงนะ ผมจะไปเน้นฟาร์มหาการ์ดที่สำคัญกันมากกว่าเรื่องระดับเลเวลนะครับนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ บางคนก็จะเน้นเลเวลของตัวละครก่อนนะครับ บางคนก็จะเน้นหาไอเทมหรืออุปกรณ์สวมใส่ให้ครบถ้วนก่อนนะครับ การเก็บ อี เอ็กซ์ พี ต่อมานะครับ นั่นก็คือการทำ quest ป้ายนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า quest ป้ายอันนี้นะ ผู้เล่นนะครับ จะปลดล็อกได้ที่ระดับเลเวลของตัวละครเลเวลสี่สิบห้า นะครับ โดย quest ป้ายนี้นะครับ ตามปกติทั่วไปเนี่ย จะสามารถทำได้ สี่ quest ต่อวันนะครับนะเพื่อนๆก็สามารถดูรายละเอียดนะครับ ของ quest ต่างๆนะที่ได้ อี เอ็กซ์ พี จำนวนมากนะครับ เราก็เลือก quest มานะ แต่ก็จะบอกก่อนว่า quest ป้ายนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญในการทำ quest ก็คือตัว Pickaxe ตรงนี้นะครับนะ เพื่อเอาไว้ขุดแร่ตามแผนที่ต่างๆนะ ดังนั้น ก็จะต้องบอกว่าถ้าให้เลือกนะครับ อี เอ็กซ์ พี กับ Pickaxe นะครับ อะไรสำคัญกว่า ผมก็เลือก Pickaxe ก่อนนะ ส่วน อี เอ็กซ์ พี เอาไว้ที่หลังนะครับ เพราะว่า Pickaxe อันนี้มันหาได้ที่ quest ป้ายอย่างเดียวนะครับนะอ่ะเราก็รับมาสัก quest หนึ่งนะครับนะรับ quest หนึ่งแล้วก็ไปทำ quest นะครับกำจัด monster สิบตัวสำหรับ quest ป้ายนี้นะครับเพื่อนๆก็จะปิด stamina ก็ได้นะครับนะเพราะว่ามันจะได้รับภารกิจของ quest เหมือนกันนะเราก็มากำจัด monster นะครับสิบตัวนะเมื่อกำจัด monster นะครับแล้วเก็บภารกิจครบถ้วนแล้วนะเราก็เตรียมตัวส่ง quest นะครับนะโดยการส่ง quest นั้นก็ง่ายๆนะครับการส่ง quest เราก็กดที่ setting นะครับแล้วก็กดที่ตัว quest ป้ายตรงนี้ครับ Daily Bounty ตรงนี้นะอ่ะแล้วก็กด claim นะครับอ่ะเพียงเท่านี้เองนะเราก็จะได้รับ Base อี เอ็กซ์ พี Job อี เอ็กซ์ พี มาให้กับตัวละครเราแล้วนะครับจากนั้นก็ทำภารกิจให้ครบถ้วนนะครับสี่ quest ต่อวันนะครับก็อย่าลืมทำกันละกันนะตรงนี้การหา อี เอ็กซ์ พี หรือการเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับลำดับต่อมานะก็จะเป็นการหา อี เอ็กซ์ พี นะครับในการลง Party Dungeon นะครับก็ต้องบอกนิดนึงนะว่า Party Dungeon นี้ผู้เล่นทั่วไปนะครับสามารถเริ่มลงได้ตั้งแต่เลเวลสี่สิบเป็นต้นไปนะครับนะการลง Party Dungeon นี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถลงเป็นปาร์ตี้กี่คนก็ได้นะครับหรือจะลงคนเดียวก็ได้นะครับแต่ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่าง อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับกันนะครับระหว่างการลงเป็นปาร์ตี้ห้าคนนะครับกับการลงปาร์ตี้คนเดียวนะครับว่าจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี มากน้อยต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับนะที่ที่เป็นตัว B นะครับ ปาร์ตี้สี่คนก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย อี เอ็กซ์ พี นะครับ มาในรอบนี้นะครับเราก็จะมาดูว่า อี เอ็กซ์ พี นะครับที่ลง Party Dungeon แบบ คนเดียวนะครับคือโซโล่เนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับนะที่ที่เป็นตัว B นะครับ ลำดับถัดไปนะครับในการเก็บเลเวลนะครับนั่นก็คือการลง solo dungeon นะครับที่ชื่อว่า Realm นะครับ ตัว Realm ตัวนี้นะครับจะปลดล็อกให้กับผู้เล่นนะครับ เริ่มต้นนะที่ระดับเลเวลสี่สิบนะครับ ซึ่ง ภายใน dungeon เนี้ยก็อย่างที่บอกไปเป็นการ ลง dungeon เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นการ solo dungeon นะครับ เมื่อผ่าน dungeon นี้นอกจากจะได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วนะครับยังจะได้ของรางวัลต่างๆมากมายตามที่ กำหนดไว้ให้นะครับนะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ ลงไปดูใน dungeon นะว่า dungeon หนึ่งนั้นจะให้ อี เอ็กซ์ พี เราประมาณเท่าไหร่นะครับ ในส่วนนี้ผมขอไปไวๆเลยนะผมก็ลงที่ห้าสิบก็พอนะครับ อ่ะเราก็เข้ามาใน dungeon แล้วนะครับ ภายใน dungeon ก็จะมี time limit คือเวลาที่กำหนดไว้นะครับว่า เราจะต้องผ่านภายในกี่นาทีนะครับ นะ เราก็จะต้องรีบกำจัด monster นะครับนะโดยวิธีการง่ายๆนะ ก็คือการลากรวมทีเดียวนะครับแล้วก็ โจมตีเอานะครับเป็นกลุ่มนะ มันจะสามารถกำจัด monster ได้เยอะนะครับ แล้วก็ตายใน ครั้งเดียวหรือสองครั้งสามครั้งตาม damage ของแต่ละคนนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องบอสแล้วนะครับกำลังกำจัดบอสอยู่นะ เมื่อกำจัดบอสเสร็จนะครับเราก็จะผ่านด่านนะและก็จะได้รับ best และ Job อี เอ็กซ์ พี นะครับ จำนวนหนึ่งนะ อันนี้อยู่ที่ระดับเลเวลห้าสิบนะครับ ก็จะเห็นเมื่อกี้นะครับได้ best อี เอ็กซ์ พี สองพันสี่ร้อย นะครับ ถ้าเราลง ที่ระดับสูงขึ้นนะครับ best และ Job อี เอ็กซ์ พี ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับการ เก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับเพื่อ อัพระดับเลเวลของตัวละครนะครับนั่นก็คือการทำ quest นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Main Quest นะครับ Side Quest นะครับ สำหรับ quest นี้ก็ ถือว่าเป็นการบังคับนะครับ ต้องทำนะ ถ้าอยากได้ อี เอ็กซ์ พี จำนวนมากเพื่อ เพิ่มระดับเลเวลของตัวละครนะครับ เพราะว่าแต่ละ quest เนี่ย จะให้ Best และ Job อี เอ็กซ์ พี ถือว่าสูงมากนะครับดังนั้น ห้ามพลาด แล้วก็ห้ามดองไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าดองไว้เนี่ย ใช้ระยะเวลานานกว่าจะทำเสร็จทุก quest นะครับ โปรดระวังกันด้วยนะ นอกจากนี้นะครับยังขอเพิ่มข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ใน patch อัปเดตล่าสุดนะครับซึ่งจะ อัปเดตนะครับ ตามเวลาประเทศไทยเนี่ย ก็น่าจะวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับ การอัปเดตนั้นนะครับมันก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับนะครับ ในการฟาร์มในการลงดันในการเก็บเลเวลทั่วไปนะ ก็คือว่า หากผู้เล่นนะครับฟาร์ม นะ ฟาร์ม monster แบบมี stamina หรือ ลงดันปาร์ตี้นะครับ ถ้าในปาร์ตี้นั้น มีผู้เล่นเพียงคนเดียวนะ ก็จะได้รับ Best และ Job อี เอ็กซ์ พี มากกว่านะครับ ขอย้ำนะ ได้มากกว่า ปาร์ตี้นะครับ ที่มีจำนวนผู้เล่น มากกว่าหนึ่งคนนะครับก็คือ สอง สาม สี่ ห้า นั่นแหละนะ ดังนั้น ถ้าอยากได้ อี เอ็กซ์ พี กันเยอะๆแล้วก็ ทำให้การอัพเลเวลของตัวละครรวดเร็วนะครับ ก็ ต้องโซโล่แล้วแหละนะครับ เพราะว่าจะได้ อี เอ็กซ์ พี จำนวนมากจริงๆนะหลังจาก การอัปเดตวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับ แต่ว่ามีข้อห่วงใยนิดนึงนะครับสำหรับการปรับปรุงวันที่ สิบสี่ นะครับ มันจะมีผลต่ออาชีพอะไรบ้างนะครับ ก็คงต้อง ยิงไปตรงๆเลยนะครับก็คือ อโค Acolyte หรือ Saint นะครับที่เล่นสาย full support ก็คือ heal นะครับแล้วก็บวก blessing บวกอะไรต่างๆที่เป็น support ผู้เล่นนะครับ ก็ ต้องปาร์ตี้อยู่ใช่ไหม เพราะว่าเซนสายนี้นะครับจะ จัดแทบไม่ได้อัพ skill โจมตีเลยนะครับ ก็มีแค่ได้ตีปกตินะครับ แล้วก็ skill เหยียบนะโจมตี เป้าหมายเป็นกลุ่มนะครับ ประมาณนั้นนะ การเก็บเลเวลคนเดียวก็ลำบากนะครับ ดังนั้น ยัง คง ต้องปาร์ตี้ต่อไปนะครับ แม้ว่า จะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ อาจจะลดลงกว่าเดิมนะครับนะ คือแนะนำ เล็กน้อยแล้วกันนะครับ ถ้าจะปาร์ตี้ก็ หาปาร์ตี้แค่สองคนนะครับนะ หาปาร์ตี้แค่สองคนนะครับ เพราะว่าถ้าปาร์ตี้ครบห้าคนเลยเนี่ย อี เอ็กซ์ พี ที่ได้เนี่ยมันก็จะลดหลั่นลงไปนะครับ สำหรับรายละเอียด การอัพเลเวล อย่างรวดเร็วหรือ การเก็บ best และ job อี เอ็กซ์ พี ที่ได้จำนวนมากนะครับ ก็ ขอแนะนำเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เนื่องจากตอนนี้ระบบเกมยังไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งเปิดตัวขึ้นมา ระบบยังน้อยนะครับ ก็ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรก็เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ เราก็จะ ทำการแนะนำให้กับ ผู้เล่นทุกคนไปก่อนนะครับ ช่วงนี้นะ เนื่องจากมีผู้เล่น ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับผู้เล่นไทยนะ ก็ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับสำหรับข้อมูลนะของเกม Ragnarok Begins นะครับ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ